สิ้นสุดการรอคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์เพราะวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เข้าโรงเป็นวันแรกนะคะ และเราก็ไม่รีรอไม่รอช้าค่ะ เราอยู่กันที่ทวีกิจบุรีรัมย์นะคะ อยู่หน้าโรงภาพยนตร์เลยค่ะ ตอนนี้มากับเพื่อนสาวค่ะ มาชมภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะคะ ทุกคนค่ะเป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามมากๆสำหรับปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพญานาคสายมูนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ เราต้องมาดูด้วยตัวเองค่ะอย่าให้เขาตั๋วเฮาได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับน้องบอยเองน้องบอยก็ได้เบิ่งตัวอย่างบักหลายทุกตอนทุกช็อตเลยทำให้น้องบอยอยู่แบบอยากเบิ่งให้ได้นะทุกคนค่ะขนาดมื้อนี้มีงานยัง cancel งาน เพื่อที่จะมาดูภาพยนตร์นาคบรรพ์วันนี้นะคะ ไปดูแล้วว่ามันสิเป็นจังใดเดี๋ยวสิมา react หรือว่าจะมาเล่าให้ฟังเด้อสิมา spoil ให้ฟังนิดนึงแต่ว่าเว้าให้ฟังหลายบ่ได้เด้พี่น้องนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะรอเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะคะกับเพื่อนสาว ขออนุญาตไปซื้อป๊อปคอร์นแป๊บหิว ได้เวลาเข้าโรงหนังแล้ว <laughs> นะมามาเดี๋ยวออกมาจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ออกมาแล้วทุกคน เป็นไงบ้างเพื่อนสาว
ดีมากค่ะ
เนาะทุกคนเกินคาด เกินคาดมากๆ เนื้อหา อารมณ์แบบแบบ ทุกคนครบรสเนาะ
ใช
คร่บรสแห้งสู่
ให้สามพยางค์
สาม
ดีมากค่ะ
อืมสามพยางค์ฉันก็คือแบบ อลังการ ทุกอย่าง ซี จี Effect เนาะทุกคนนาคบรรพ์คือเกินคาด คือแอบหวังอยู่ตอนแรกแอบหวังนิด แต่ไม่ได้หวังขนาดนี้ เนื้อหาเรื่องราว
ดีมาก
ทุกอย่างนักแสดง acting นกสินใจ
ใช่
ป๊าดแบบขนลุกทุกคน เอาอย่างนี้ ฉันจะไม่พูดมากทุกคนต้องมาดูเท่านั้นค่ะ โอเค จบ ดีคือดี อลังการ เป็นสองชั่วโมงที่คุ้มค่ามาก
ใช่ค่ะ ดีมากค่ะ
ไม่เสียดายตังค์
ไม่เลย
เป็นสองชั่วโมงที่แบบเลิศจริง ๆ ทุกคนต้องมาดูนะคะนาคบรรพ์ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ แค่นี้แหละไม่ spoil เยอะ เลิศ